สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่จันทบุรีนะครับเพิ่งจะกลับมาจากการปราศรัยใหญ่ที่โป่งน้ำร้อน ก็เลยยังไม่มีเวลาที่จะได้พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จะไปเลือกตั้ง วันพรุ่งนี้นะครับเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับก็อยากจะให้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงตามที่ได้ลงทะเบียนกันไว้ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ไปเนี่ยวันที่ 14 พฤษภาคมก็เลือกอีกไม่ได้แล้วนะครับ อันที่ 2 ก็คือว่าที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยแต่ละพื้นที่คนจะไปใช้สิทธิ์กันเยอะพอสมควรนะครับ เข้าใจว่าอย่างที่รามคำแหงอันดับ1นี่ก็ 50,000 กว่าคน อันดับ 2 พารากอนนี่ก็ 20,000 กว่า แล้วก็จำนวนก็จะเยอะประมาณขนาดนั้นทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอให้ทุกคนช่วยกันวางแผนในการที่จะไปเลือกตั้งนะครับ ก่อนที่คูหาจะปิดเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับ อย่าลืมเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ แล้วก็หวังว่าถ้าท่านได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกพรรคก้าวไกลทั้ง2ใบผมก็ต้องขอขอบคุณ แต่ถ้าเกิดท่านยังลังเลยังคิดไม่ได้ว่าพรุ่งนี้จะเลือกอะไร ก็ขอให้กาก้าวไกลทั้ง2ใบครับ ให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ให้คนรุ่นใหม่นะครับที่ใส่ใจคนรุ่นใหญ่เข้าไปช่วยกันเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้สำเร็จจนได้ ต้องขอขอบคุณทุกคนล่วงหน้านะครับ และยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ จันทบุรีระยอง แล้วก็บินลงไปที่สงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราชครับแล้วไว้เจอกันครับ